ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้พบกับผมพรานต๋าย Channel วันนี้ก็จะมาเสนอเมนูนี่นะครับ หนูนาครับ หนูนาผัดเผ็ดหนูนานะครับนี่ ตอนนี้ก็ผมกำลังสับหนูนาเดี๋ยวให้ดูครับ สับหนูนาครับ แล้วก็จะสับกันเลย ต้องสับให้ละเอียดหน่อยนะฮะเพราะกระดูกมันแข็งมาก ครับตอนนี้ก็เอาพริกแกงไปผัดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะใส่หนูลงมาแล้วครับ หนูของเรานะครับนี่นะครับโอ้โหจานหนึ่งเต็มๆนะครับ เนื้อฟูมาก
Yeah!
จัดเลยครับเชฟ เดี๋ยวให้เชฟใส่แล้วครับตอนนี้เชฟก็จะใส่แล้วนะครับ ใส่ลงไปแล้วครับโอ้หนูของเรานะครับเต็มกระทะมากครับนี่กระทะใหญ่มากเลยนะครับเนี่ยเราก็จะผัดแล้วครับตอนนี้โอ้โหกระทะฟูมากเลยครับตอนนี้เราจะผัดคลุกเคล้าคลุกเคล้าอันนี้เราก็ใส่ผงนัวแล้วครับเราตามด้วยน้ำปลาครับตามใจเชฟเลยครับตอนนี้น้ำปลา
ปลาไม่เยอะเท่าไหร่
ให้เชฟผัดครับเดี๋ยวผมจะถ่าย
ใช่ไหม
ควรครับตอนนี้
ใช่น่ะ
อันนี้ที่เดือดๆนี่ต้มนี่นะครับนี่
ต้มเล้งต้ม
ต้มเล้งนะครับต้มเล้ง นี่เราก็ หนูแล้วก็ เราเอาแห้งๆเลยนะครับคั่วแห้งๆเลย เราจะคั่วแห้งๆเลยนะ เชฟชิมนะครับเชฟชิม ไม่เค็มครับไม่เค็ม หมดขวดเลยเชฟ
เออเดี๋ยวโอเคเพราะมันจืดอยู่เลย เพราะน้ำปลามันหมดแล้ว
หมดขวด หมดขวดไปหมดขวดไป
เดี๋ยวเราเอาใหม่ก็ได้
ใส่ชูรส
อันนี้ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้ว อันนี้เราจะเอาคั่วแบบแห้งๆเลยนะ
มาเติมน้ำเลย
คั่วแห้งๆเลย
น้ำพริกมันไม่พอมันก็เลยเติมไปหน่อย
ไฟมันแรงไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
เออเอา
อันนี้เราก็จะใส่ลูกโดดลงไปแล้วนะครับ โอ้
เนี่ยยังมีอีกเลย
ใส่หมดใส่หมดมันไม่เผ็ดมันเลือกกินได้ ลูกโดดลูกโดด
ยัง กะเพราเนี่ยใส่ไม่หมดหรอกเนาะ
เบิดเบิดเบิด
ฮะ
มันก็ยุบหายไปในเนื้อหมูแล้ว
นี่ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้โหเลยว่ะ
เรียบร้อย อันนี้เราปรุงไปแค่2อย่างนะใส่รสใส่ชูรสกับน้ำปลานะครับ พริกแกงถึงก็ใช้ได้แต่พริกแกงไม่ถึงก็
โอ้ยแล้ว
ยีหลาไม่มีป่ะ
เห็นตรงนู้นมีแล้วอ่ะ
ยีหลามีไหน
นู่นต้นมะยมเก่านั่นน่ะ
โอ้โหมืดแล้วยุงเยอะงูเยอะ
อะไรอะ
ยีหลากะเพราควาย
ยีหลา
เออกะเพราควายไม่เข้ากันแล้ว
เราก็จะโรยใบมะกรูดลงไปนะครับ นี่หน้าตา
นี่
ผัดเผ็ดหนูนานะ เมนูนี้หากินยากมากนะครับ คนรวยยังไม่ได้อย่างเราเลยนะครับ
ใช่
เราก็ไม่ได้อย่างคนรวยเหมือนกันนะ
ตายแล้วนะ แถวบ้านมะม่วงไม่มีเลย เอาไปใส่หมดเลย
สุดยอดแล้วครับกะเพรานะสุดยอดแล้วเมนูสุดท้ายวัตถุดิบสุดท้าย
เดี๋ยวค่อยๆใส่
อ๋อค่อยๆทำไปก่อน
โอ้นี่ครับ โอ้โหกลิ่นตอนนี้ผมอยากให้ ท่านผู้ชมนี่ครับเพื่อนๆนะนะอยากได้กลิ่นตอนนี้มากเลยนะโอ้โหข้าวสวยสักจานนะ
ไอ้คิดบอกใส่ให้หมดใส่ไปเลย
หรือไม่งั้นก็เป็นกับแก้ม โหเด็ดมากเลยตอนนี้
รู้ว่าบอกให้ใส่ให้หมดอะ ไปไม่ได้ไอ้คิดมันจะกินอะ
มา
คิดมันจะกิน
โคตรกะเพราอ่ะ
เอาไปเลยนะคิดบอกกินหมดอะ
มาพอก่อนพอก่อนไม่รู้เยอะแม่งเยอะขนาดนั้น
เออมันยุบแล้วเหรอต้องกินแล้วมั้ง
โคตรหอมกะเพราตอนเนี้ย โอ้โห
ฉันจะเลิกกินกะเพราหนูไม่กินละ
ตอนนี้เราก็ตักใส่จานนะครับโอ้โห
ลูกโดดลูกโดด
โดดหน่อยๆแซ่บ
ลูกโดดเน้น
สุดยอดสุดยอด มาแล้วครับ อันโอชะ โอ้ สุดยอดแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้อยากให้ผมทำเมนูอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับสำหรับเชฟบู
ผัดเผ็ด
นี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปโซโล่หนูนาก่อน
โซโล่ โซโล่